การผจญภัยของเจ้าหญิงแอปเปิล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรแอปเปิลเบลอันแสนงดงามมีเจ้าหญิงน้อยนามว่าแอปเปิลแต่เดี๋ยวก่อนเจ้าหญิงแอปเปิลไม่ใช่เจ้าหญิงธรรมดา เธอไม่ใช่คนเรียบร้อย เธอไม่ใช่คนสง่างาม และเธอซุ่มซ่ามสุดๆ เธอก็สะดุดหยิบของก็ตก กินอาหารก็กระเด็นเต็มโต๊ะ ชาววังพากันปวดหัว เจ้าหญิงเจ้าคะ ท่านควรทำตัวสง่างามหน่อยเพคะ ขันทีคนหนึ่งกล่าว แต่เจ้าหญิงกลับหัวเราะ <laughs> ข้าเป็นตัวของตนเอง แบบนี้ดีที่สุดแล้ว และแล้วการผจญภัยของเจ้าหญิงสุดปิ่นก็เริ่มต้นขึ้น คำทำนายลึกลับกับภารกิจสุดป่วน วันหนึ่ง พระราชาได้รับคำทำนายจากนักพยากรณ์เฒ่าแห่งวิหาร เมื่อดวงจันทร์เต็มดวง เจ้าหญิงแห่งแอปเปิลเบลจะต้องออกเดินทางไปยังหอคอยหมอกดำเพื่อช่วยเหลืออาณาจักรจากภัยร้าย หืม ภัยร้ายอะไรน่ะ เจ้าหญิงแอปเปิลถาม เออ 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 ข้าไม่แน่ใจ แต่เจ้าต้องออกเดินทาง นักพยากรณ์กล่าว และแล้วเจ้าหญิงแอปเปิลก็ออกเดินทางไปผจญภัย การรวมทีมสุดป่วน เพื่อให้การเดินทางราบรื่น หรือป่วนกว่าเดิม เจ้าหญิงแอปเปิลจึงรวมทีมผู้กล้าดังนี้ เซริก อัศวินหนุ่มผู้เก่งกาจแต่กลัวเสียงฟ้าร้องสุดๆ ลูน่า จอมเวทสาวฉลาดแต่ชอบบ่นทุกอย่าง มาโก้ นักเล่นแร่แปรธาตุสุดเพี้ยนที่ดันมีร่างเป็นกบพูดได้ พวกเราไปกันเถอะ เจ้าหญิงกล่าวอย่างตื่นเต้น แต่ท่านเจ้าหญิงท่านถือแผนที่กลับหัว ลูน่าพูดพลางถอดใจ เอ๊ะ จริงเหรอ และแล้วพวกเขาก็เริ่มต้นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความปิ่นและความสนุกสนาน ด่านที่พวกเขาต้องเจอด่านแรกคือ สะพานไม้สุดโหด เมื่อเดินทางมาถึงสะพานไม้เก่าแก่ที่แขวนอยู่เหนือเหวลึก ทุกคนต้องข้ามไปให้ได้ เอ่อ เอ่อ ห้าม ห้ามกระโดดแรงนะ สะพานเก่ามาก สลิกเตือน แต่ก่อนที่ใครจะได้ก้าวไป เจ้าหญิงแอปเปิลก้าวพลาด และเอ้ย เธอลื่นล้มไปชนเซริก และทั้งคู่ก็กลิ้งลงไปใต้สะพาน อ่ะฮะ พวกเจ้าตกไปแล้วเหรอ ลูน่าตะโกน แต่เคราะห์ดีที่ทั้งสองคนไปติดอยู่บนกิ่งไม้ ไม่ได้ตกลงไปข้างล่าง วิธีแก้ปัญหาของพวกเขาก็คือ ลูน่าเสกเวทมนต์เชือก เพื่อดึงพวกเขากลับขึ้นมา มาโก้ เจ้ากบกระโดดไปผูกเชือกกับต้นไม้ เซริกและเจ้าหญิงก็ช่วยกันปีนขึ้นมา แม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยความมึนแต่พวกเขาก็ผ่านมันไปได้ ไกลจากนั้นแผนที่ก็ปรากฏด่านที่สอนออกมา หมู่บ้านต้องมน พวกเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านหนึ่งที่เต็มไปด้วยผู้คน แต่ทุกคนหยุดนิ่งเหมือนรูปปั้น เวทมนต์ต้องคำสาปแน่ๆ รูน่าพูด จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ากล้าล้ำเข้ามาในเขตที่นี่หรือ แม่มดมืดปรากฏตัวพร้อมกับเวทมนต์อันทรงพลัง ถ้าอยากช่วยหมู่บ้านนี้ เจ้าก็ต้องแก้ปริศนาของข้าก่อน ปริศนา อะไรที่เมื่อแบ่งปันแล้วจะยิ่งเพิ่มขึ้น ทุกคนคิดหนัก แต่เจ้าหญิงแอปเปิลกลับยิ้มกว้างแล้วตอบทันที เอ่อ มิตรภาพไง ทันใดนั้นคำสาปก็สลาย หมู่บ้านก็กลับมาเป็นปกติ โอ้โห เจ้าตอบถูก มาโก้ตาโต แหมเห็นข้าแบบนี้ ข้าก็มีความรู้นะ เจ้าหญิงหัวเราะ แผนที่ปรากฏด่านสุดท้าย หอคอยหมอกดำ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหอคอยหมอกดำ ภายในหอคอยนั้นมีมังกรดำยักษ์กำลังหลบอยู่ เราต้องอาศัยมณีเพื่อช่วยอาณาจักร แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรได้ เจ้าหญิงแอปเปิลก็สะดุดหินและ โป๊ะ ศีรษะของเธอก็ไปชนกับอัญมณีเข้าโดยบังเอิญ ทันใดนั้น อัญมณีก็เปล่งประกายสีทอง อ้อย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แสงนั้นกระจายไปทั่วหอคอย และมังกรที่ดูน่ากลัวก็กลับกลายเป็นรูปมังกรตัวเล็กๆ ที่น่ารักแทน ข้า ข้าไม่ได้ร้ายกาจ ข้าแค่ติดอยู่ในคำสาป พวกเขาช่วยมังกรออกจากคำสาป และอาณาจักรแอปเปิลเบลก็ปลอดภัยอีกครั้ง กลับสู่ปราสาทและบทเรียนที่ได้ เมื่อกลับถึงปราสาท เจ้าหญิงแอปเปิลก็ได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ เธอกลายเป็นวีรสตรีของอาณาจักร แม้เธอจะยังซุ่มซ่ามเหมือนเดิม แต่ทุกคนก็รู้ว่าความบิ่นของเธอไม่ใช่อุปสรรค แต่มันคือเสน่ห์ที่ทำให้เธอเป็นเจ้าหญิงผู้ยิ่งใหญ่ แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ หนึ่ง อย่ากลัวที่จะเป็นตนเอง เจ้าหญิงแอปเปิลอาจจะซุ่มซ่าม แต่เธอก็ยังกล้าหาญและมีน้ำใจ สอง มิตรภาพคือพลังที่แท้จริง ไม่มีใครสามารถเดินทางคนเดียวได้ ทุกคนต้องช่วยเหลือกัน สาม ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แม้เจ้าหญิงจะเปิ่น แต่เธอก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์ จบบริบูรณ์ คืนนี้ขอให้น้องๆนอนหลับฝันดี